Five. มันไม่นออยอันนี้ก็ผ่านผ่านาน้ำมันให้มันเซตตัวหน่อะคะกินแล้วมันจะไม่ไดไตดปากค่ะตุวเต่าเล็เรขเาไม่ได้ใช่คุนักกรศกรเพลงหน่อยด้วยเพต้องหางหาว่าแทนขาตายค่ะ ได้เราทำไม่ได้นึทำกินไม่ได้เพราะว่าช้าใช่ค่ะที่ร้านก็ทำไม่ได้อะไม่ครับก<ช>็เ<ร>าอาไปเป็น<า>รูปฐานเผื่อเราจะใช้ประโยชน์อ๋อ่ดถ้าใครเป็นอะไรนะเขาเรียกวุ้งอะไรนะวุ้งวีหกนะคะก็ปั้นใส่ มันฝรั่งก็สีตาก็เป็นดู้นแล้วก็ราดซอสเนื้อเคีีถ้าขายแพงๆมึงนอกเขาอกเ้กนึงไปได้ป่ะเอ้ใส่กระเทียมก่อนน้ำกระเทียมนะครับแล้วก็หอมหอมแดงนะครับหอมแดงองแงอ่อนนะครับ นะครับจะใส่จะใส่เป็นก้อนเพราะว่ามันจะตอนนี้ลตาอะไยอันนี้ชั้นจะัดใส่แล้วก็ะนสวปรุงเลยค่ะเราผัดร้อยเิแล้วผัดร้อยก็้าผัดร้อยก็ใช้ น้ำสีซสต้พอนีนะคะก็ดีค่ะอิมลค่ะร้อนก็ได้นะคะไตัดบาทสองจานเิบดสบองสี่าวบุ้งตคน่ชอบนรั่วก่อนเวลาอาหารวจะมาเป็นเร็วเป็นนัดียเองนะ ไปมันจะรัดครับไม่ได้ครับมันจะรัดมันเส้นมันจะแข็งก็แต่งแล้วก็่อนในันนี่น้ำผัดไทยนะครับผัดไทยประมาณสามช้อนโต๊ะป่ะนี่น้ำผัดไทยนะเราเติมที่เส้แขบง เ้น้อยนะครับน้ำไทนเข้าไป็เี่ปีกกินย่งไโต๊ะเวานนะปสัอ่ะไปป็นโต๊ะเป็นคออันนี้เมนคอ อ e> ันนี้เมนซอร์สหรือเบกเล่นๆผัดว่างค่ะแม่มันเยอะกว่านี้ก็ไม่อร่อยจริงๆเธอเปลี่ยนเป็นสปาเกตตี้ไข่ก็มีนะคะไม่แห้งเกินไปนะครับแล้วก็าถ้สปาเกตตี้ต้องผัดเครื่องก่อนใช่ล้วก็สปาเกตตี้งกใช่ ก็ห่อได้ห่ออันนี้สายทิศธรรมดาก่อนเราจะไปห่อก็เดี๋ยววัสารก็ห่อต่อสายทิศธรรมดาเนี่ยยังเอาไปดรอปเลยหลนอันนี้เดี๋ยวพุ่งพุ่งก็พุกกับพุ่งซ้ำแล้วก็่้ใช้ไปแล้นะคะถือว่ามันสะดวกมากการตัดทิดนะครับการตัดทิดค่ะผู้ดีตัดงสองจาน ถ้าเธอใส่มุ้งก็ใส่เนาะเพราะฉันไม่อยากมุ้งเธอมุ้งก็เท้ากับน้ำน้ำผัดไทยนีดนึงครับให้มันมีรสชาติก็ใส่มุ้งโอเค